จากกระแสข่าวตอนนี้เนี่ยคุณเศรษฐานอกจากเป็นนายกแล้วน่าจะเป็นรัฐมนตรีคลังด้วยคือนั่งควบ2เก้าอี้แน่นอนแล้วใช่ไหมฮะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วนั่นก็คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงด้วยเพราะว่าจริงๆกระทรวงการคลังเป็นกระทรวงที่สำคัญนะครับแล้วก็เป็นกระทรวงใหญ่นะครับและเป็นกระทรวงที่เป็นเหมือนกับกระทรวงหลักของทุกรัฐบาลปกติคนเป็นรัฐบาลในกระทรวงการคลังจะรัฐบาลพรรคการนำเนี่ยจะเอาไว้เองนะครับบางคนก็จะบอกว่าเป็นเพราะเป็นคนคุมตังรัฐบาลคนเป็นแกนนำจะได้ใช้ตังเต็มที่แต่จริงๆกระทรวงการคลังคือเครื่องมือหลักของรัฐบาลในการบริหารนโยบายทีนี้เมื่อเพื่อไทยนะครับเอาคุณเศรษฐามาถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมเนี่ยเป็นห่วงเพราะผมรู้สึกว่า
อืม อืม
คุณเศรษฐาเป็นนักธุรกิจที่เก่งแต่คุณเศรษฐาไม่น่าจะเป็นนักการคลังที่เก่ง
อืมจริงๆเหรอฮะ
มันคนละเรื่องกันใช่ไหมครับการคลังคือการบริหารนโยบายการคลังบริหารนโยบายภาษีต่างๆนะครับนโยบายขยายรายได้ภาครัฐต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอันนั้นไม่ใช่แอเรียที่คุณเศรษฐาฝึกฝนตัวเองมานะครับคุณเศรษฐาอาจจะเป็นนักธุรกิจแล้วทำให้เศรษฐกิจมหภาคโตได้นะครับด้วยความเข้าใจของคุณเศรษฐาแต่ว่าการบริหารการคลังมันองค์ความรู้อีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าน่าเป็นห่วงและน่าเป็นห่วงที่สองคือมันสะท้อนว่าเพื่อไทยหาคนมาทำงานนี้ไม่ได้
อืม อืม อืม
คือจริงๆในเพื่อไทยเองก็มีคนที่พอจะทำเรื่องนี้ได้พอสมควรนะครับเช่นอาจารย์สุภวุฒิสายเชื้อนะครับโอเคท่านอาจจะเคยอยู่องค์กรธุรกิจอย่างเกียรตินาคินแต่ว่าท่านก็เป็นคนที่สามารถจะทำเรื่องนี้ได้
อา
นะครับหรือว่าคุณกิตติรัตน์
ฮะ
ณ ระนองเนี่ยนะครับพี่โต้งเนี่ยก็เป็นคนที่มี capacity ที่พอจะทำเรื่องนี้ได้นะครับออฟเผ่าภูมิเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นจะเป็นรัฐมนตรีว่าการแต่ว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยเนี่ย
เก่ง อืม
ก็น่าจะพอทำได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจบด้วยการที่เอาคุณเศรษฐามาเป็นเนี่ยผมกังวลว่ามันสะท้อนว่าไม่มีคนยอมมาเป็นหรือเปล่านะครับหรือว่าหาคนมาเป็นไม่ได้คุณเศรษฐาได้ต้องรับภาระเองหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เป็นการบอกว่าคุณเศรษฐาไม่เก่งเรื่องเศรษฐกิจหรือเรื่องผู้นำประเทศนะครับแต่ว่าเรื่องการคลังมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากไง
อืม อืม อืม
มันเป็นเรื่องใหญ่จนผมไม่เคยเห็นนายกคนไหนที่ควบทั้งตำแหน่งนายกกับตำแหน่งคลังใช่
อืม ตอนนี้เป็นนายกเป็นนักธุรกิจไงก็เลยกลายเป็นว่าต้องควบคลังหรือเปล่าอันนี้มันเป็นเหมือนความถนัดทางอาชีพไหมเพราะว่าเอาจริงๆคุณเศรษฐาก็เก่งมากในเรื่องการบริหารแสนสิรินะแสนสิริเป็นบริษัทที่ทำบ้านผมใช้คำว่ามีรสนิยมที่สุดนะผมกล้าพูดแบบนี้นะเพราะว่าเขาเนี๊ยบกับเรื่องอะไรต่างๆมากมายเวลาเขาทำภาพโครงการออกมาแล้วก็วัสดุจริงที่เขาให้เนี่ยมันก็ค่อนข้างต่างจากเพื่อนในตลาดเพื่อนในตลาดก็เบอร์ที่เรียกว่าทำรายได้ดีกว่าเขามี
ใช่ ก็ ใช่ อืม อืม อืม
แต่ว่าก็จะเป็นอีก tier หนึ่งเพราะว่าเขาต้องการเล่นตลาด mass ใช่ไหมแต่พอตลาด Luxury นี่แสนสิริกินหมดเลย
อืม
อันนี้
อืมอืม
พี่มองว่าคนละเรื่องกันกับการบริหารจัดการคลังเพราะเพื่อไทยปกติเก่งเรื่องการไปหานักธุรกิจมาเป็นมือเศรษฐกิจ ในพรรคเนี่ยเมื่อกี้ขึ้นชื่อมาประมาณ3-4ชื่อเนี่ยยังมีคนอื่นอีกไหมฮะที่พอจะเชื่อขนมกินหรือว่ามาช่วยงานคุณเศรษฐาได้ในเรื่องนี้
อืม อืม คนอื่นผมคิดว่าในแง่คาริสมายังไม่ได้นะครับในแง่บารมีทางการเมืองในแง่บารมีทางการบริหารเนี่ยยังไม่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่า choice ที่เพื่อไทยมีแล้วดีที่สุดก็คืออาจารย์ศุภวุฒิสายเชื้อซึ่งท่านคงไม่มานะครับคืออาจารย์ศุภวุฒิตอนนี้ enjoy life สบายอยู่แล้ว เสาร์อาทิตย์ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งมันกว่าเยอะนะครับกิติรัตน์ ณ ระนองเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นคนที่ถ้าดึงมาเนี่ยก็จะช่วยพรรคได้แต่ผมก็ไม่ได้ยินชื่อกิติรัตน์
เออ เคยอยู่แล้ว
ณระนองอยู่ในโผไหนเลย
คุณกิติรัตน์เคยอยู่ในรัฐบาลมาแล้วตอนสมัยเพื่อไทยนายกยิ่งลักษณ์แต่ตอนนั้นทำก็ประสบความสำเร็จไหมในยุคของเขาเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ พูดยากเพราะว่าเจอจังหวะน้ำท่วมไงพอเจอจังหวะน้ำท่วมเนี่ยมันก็เป็นการบริหารที่สถานการณ์มีความยากเป็นพิเศษอาจจะตั้งคำถามได้เหมือนกันว่าเก่ง 100% ไหมแต่ว่าถ้าในแง่ของเป็น best choice ของเพื่อไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน best choice ของพรรคเพื่อไทยเก่งไหมในแง่ของการเทียบผู้บริหารการเงินการคลังนะอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ว่าเป็น best choice เป็นอาวุธที่ดีที่สุดเพื่อไทยไหมเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ควรจะถูกใช้